สวัสดีครับ วันนี้กูฟี่จะมารีวิวอันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าของเล่น Kong เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการของสุนัขนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นไซส์สำหรับหมาน้ำหนักไม่เกินสามกิโลโอ้โหกูฟี่อยากเล่นมาก เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวแกะให้แป๊บนึง นี่ เป็นอย่างนี้ทุกคน <laughs> ทุกคนเป็นอย่างนี้ ทุกคนเป็นอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูเอาไว้ใส่อาหารได้นะ แล้วเดี๋ยวจะให้กูฟี่เล่นนะ เอาอาหารใส่เข้าไปในนี้นะ แป๊บนึงกูฟี่
เมื่อเราใส่อาหารเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าน้องจะมีความสามารถในการนำอาหารออกมาได้หรือเปล่า น้องก็ใช้จมูกพลิกเลยนะคะ อาหารออกมาแล้วค่ะ ต่อมาใช้จมูกดัน คาบแล้วปล่อยให้อาหารตกลงมาก็มีค่ะ แล้วก็ไถๆของเล่น พออาหารหมดก็เอามากัดเล่นต่อ ขอบคุณที่รับชมค่ะ